ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่อาจารย์หยิบยกเอาการบ้านที่นักศึกษาส่งเข้ามานะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอาจารย์ก็สุ่มหยิบการบ้านมานะครับเป็นเพียงบางชิ้นงานเท่านั้นนะครับเพื่อเป็น case study ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะครับหรือว่าจะเรียกง่ายๆก็คือเป็นวิทยาทานให้กับ นักศึกษาท่านอื่นๆด้วยนะครับว่า ผลงานของเพื่อนแต่ละท่านนะครับเป็นอย่างไรนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของผลงานทุกผลงานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า suggestion นะครับหรือว่าคอมเมนต์ของอาจารย์นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของการบ้านครั้งที่แล้ว descriptive paragraph ซึ่งเรา describe a place เนี่ยนะครับในคลิปนี้อาจารย์หยิบมา 3 ชิ้นงานด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ก็ซึ่งต้องบอกเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในแต่ละชิ้นงานที่อาจารย์หยิบมานั้นนะครับจะไม่ได้เปิดเผยชื่อของ เจ้าของผลงานนั้นนะครับ ก็ เรามาดูชิ้นงานแรกก่อนเลยละกันนะครับก็อาจารย์ได้ทำการเรียกว่าไฮไลท์นะครับเพื่อเป็นข้อสังเกตเอาไว้สำหรับแต่ละชิ้นงานนะครับก็จะมีไฮไลท์2สีด้วยกันนะครับสีเหลืองๆตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ ต้องเรียกว่าตั้งเป็นข้อสังเกตละกันนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้นะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยนะครับอาจจะ ไม่ต้องปรับหรือไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใดๆก็ได้นะครับแต่ว่าตั้งเป็นข้อสังเกตว่ามันมี ทางเลือกอื่นหรือเปล่านั่นเองนะครับส่วนไฮไลท์สีแดงนะครับจะเป็นไฮไลท์ที่ แน่นอนว่าตรวจจับแล้วนะครับว่าเป็น สิ่งที่น่าจะต้อง ปรับแก้นะครับ เรามาดูว่า ผลงานชิ้นนี้นะครับมีข้อสังเกตอะไรที่เราเจอบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับก็ อาจารย์หยิบมาเรื่องของ spelling นะครับก็คือเรื่องของตัวสะกดอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการพิมพ์เข้ามานะครับพิมพ์แล้ว อาจจะพิมพ์เร็วเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้ตรวจเช็คนะครับไม่ได้ proofread อีกรอบหนึ่งอย่างรอบคอบนะครับก็เลยอาจจะมีพิมพ์ผิดมาบ้างนะครับอันนี้ก็ เข้าใจได้นะครับแต่ก็จะเห็นว่ามันก็ พบว่ามี การพิมพ์ผิดเข้ามานะครับ ก็มีแค่จุดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกประเด็นหนึ่งนะครับอาจารย์เรียกว่า conciseness นะครับในที่นี้หมายความว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาที่กระชับสั้น ลง จะดีไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าจริงๆ ถ้าจะไม่ปรับมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็น เรียกว่าไม่ได้ถือว่าเป็น major mistake นะครับ ก็ ต้องเรียกว่ามันยัง acceptable คือมันยัง เรียกว่ารับได้นะครับ ไม่ปรับก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะปรับนะครับ จะปรับเป็นอะไรบ้าง ก็อาจารย์ได้วงเล็บไว้ให้แล้ว อย่างเช่น ท่านนี้เจ้าของผลงานท่านนี้ ใช้คำว่า in the midst of nature ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ in the midst of nature ที่ในที่นี้เนี่ยก็คือหมายความว่า my dream house นะครับ ก็เขาอยากจะให้เนี่ยอยู่เรียกว่าอยู่ใจกลางธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจารย์ก็อาจจะ แนะนำเป็นคำว่า amid nature อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าถ้าจะไม่ปรับก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ถัดมานะครับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า very not very large นะครับ แต่ว่าไปโฟกัสตรงคำว่า very large นะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น huge ก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นที่ รวบเป็นหนึ่งคำอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ very large ก็ไม่ผิดอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นคำว่า cold winter นะครับ ก็อาจจะลองใช้เป็น chilly winter frosty winter หรือว่า frigid winter นะครับ ก็อาจจะ มีเรียกว่า ทำให้ paragraph ของเราดูน่าสนใจขึ้นนะครับ เป็นคำที่ แปลกหูแปลกตาขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ก็จะเปลี่ยนก็ได้จะไม่เปลี่ยนก็ได้ อันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ในส่วนของ คอนเซปต์นะครับ ก็ตรงนี้อาจารย์ไม่ได้เขียนไว้ให้นะฮะ แต่ว่า ไม่ติดขัดอะไรนะครับ ในส่วนของคอนเซปต์ก็ถือว่า คอนเซปต์ของผู้เขียนท่านนี้ก็ยัง คงครบถ้วนตามที่อาจารย์ได้ แนะนำมานะครับ ในเรื่องของ เรียกว่า มี1 paragraph นะครับ มี topic sentence นะครับที่ เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็มีเรียกว่ามี concluding sentence นะครับ และในช่วงของ body paragraph เนี่ยก็มีในส่วนของการพรรณนานะครับ สถานที่ที่เป็นไปตามที่อาจารย์ได้ ตั้งเรียกว่า ตั้งเป็นแนวทางไว้ให้นะครับ ในหัวข้อการบ้านของ คลิปที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนดีนะครับอ่ะ สำหรับตัวอย่างที่ 1 ก็จบไปนะครับ มาถึงตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่ 2 นี้ก็จะเรียกว่าเจอ detect เยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นจุดที่ผิดเรียกว่าไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าสีที่เป็นไฮไลท์อาจจะดูเยอะนะครับ แต่ประเด็นเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ไม่มากนะครับ ก็ถ้าเราจะดูกันที่ประเด็นสีเหลืองก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของ spacing ธรรมดานะครับ ก็ ตรงนี้มีข้อสังเกตแค่ว่า ระหว่างคำสุดท้ายก่อนที่จะไปถึงเครื่องหมายวรรคตอนหรือ punctuation นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราจะไม่ เรียกว่าเราจะไม่ space คือเราจะไม่เคาะหรือว่าเราจะไม่เว้น นะครับ แล้วค่อยใส่เครื่องหมายวรรคตอน นะครับ ก็กล่าวคือ พอเราพิมพ์คำสุดท้ายเสร็จปุ๊บเราสามารถใส่เครื่องหมายวรรคตอนได้เลย หรือถ้าเป็นลักษณะของการเชื่อมต่อวลีด้วยคอมมานะครับ ก็พูดง่ายๆคือคอมมาควรจะอยู่ ตามท้ายคำเรียกว่าคำสุดท้ายก่อนที่จะมีคอมมานั่นแหละ นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆของผู้เขียนท่านนี้ นะครับ แล้วก็ประเด็นในส่วนของไฮไลท์สีแดงจะเป็นเรื่องของ spelling ก็เข้าใจว่า ท่านนี้น่าจะเขียนว่า guest หรือเปล่านะครับ guest room นะครับ ที่แปลว่าห้องรับแขกใช่ไหมครับ ก็อาจจะพิมพ์ตื่นเต้นพิมพ์ผิดไปหรือเปล่านะครับ ก็มีนิดนึงในเรื่องของ spelling นะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ quantifier ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ก็อาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ suggest ก็แนะนำว่าเป็นใช้คำว่า a lot of นะครับ ก็น่าจะเห็นภาพที่ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะดูมี formality มากกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่มีผลอะไรมากนะครับ จะใช้คำว่า many animals ก็ ถือว่า ได้อยู่นะครับ ทีนี้แต่สิ่งที่อาจารย์สังเกตได้ ชัดนะครับ ก็จะมองว่าเรื่องของ topic sentence เนี่ยจะยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ นะครับ ในส่วนของ ประโยคแรกของ paragraph ที่ ระบุเข้ามานะครับ มันจะดูเป็น <coughs> ความหมายที่ ค่อนข้าง general พอสมควรนะครับ แต่ถ้าดูจาก concluding sentence แล้วนะครับ อาจารย์ก็เลย suggest ว่างั้นถ้าลองเป็น topic sentence ถ้าลองเป็นลักษณะที่อาจารย์ระบุไว้ในสไลด์นะครับ เช่น spending life in a house located near forest lake is my dream house นะครับ ก็ถ้าลองเป็น topic sentence ประมาณนี้ก็น่าจะทำให้ Descriptive paragraph ของเราอันนี้น่าจะสมบูรณ์ขึ้นทีเดียวนะครับ เพื่อว่าทั้งตัว topic sentence แล้วก็ concluding sentence เนี่ยจะได้ align ไปด้วยกันนะครับ concluding sentence ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะเรียกว่าเหมือน restate นะครับตัว topic sentence อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้อาจารย์ลอง suggest ในส่วนของ topic sentence ที่ให้ไปด้วยกันได้กับ concluding sentence ของเจ้าของผลงานนะครับ ก็เลยลองเขียนอันนี้ออกมาดูนะครับ ก็ถ้าชอบก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีไอเดียเป็นอย่างอื่นก็ลองเขียนดูนะครับ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเจ้าของผลงานถ้าได้ฟังหรือได้ดูอยู่ก็ลองเสนอเข้ามาก็ได้นะครับ มาถึงตัวอย่างผลงานลำดับสุดท้ายนะครับ เป็นตัวอย่างที่ 3 นะฮะ ก็สำหรับตัวอย่างนี้ทุกคนจะเห็นว่าไม่มี suggestion ใดๆนะครับ ก็ต้องขอปรบมือนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มี sound effect กดให้นะครับ ก็ปรบมือให้กับเจ้าของผลงานนี้นะครับว่าก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้เรียกว่าจับผิดยากทีเดียวนะครับ ก็ไม่เห็น detect ในเรื่องของทั้ง spelling แล้วก็ grammar นะครับ อาจารย์ก็พยายามดูแล้วนะครับ ในส่วนของ topic sentence ก็เข้าใจได้ดีนะครับว่า Dream House ที่สามารถดีไซน์ได้เนี่ยถ้าดีไซน์ได้นะครับ เขาก็อยากจะบอกว่าให้เป็น two story old European style house, it looks cozy and warm เขาก็มาอธิบายนะครับว่ามัน cozy and warm อย่างไรนะครับ ก็เพื่อนๆลองอ่านผลงานของผู้ผลิตชิ้นงานนี้ก็ได้นะครับ ลองอ่านดูก็เข้าใจได้ดีนะครับว่ามี description ในการอธิบายเรื่องของ a place ได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็จบด้วย concluding sentence นะครับในการ restate topic sentence ได้อย่างครบถ้วนนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ก็ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์แบบทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของผลงานนี้ด้วยนะฮะก็อาจารย์ได้หยิบยกมาทั้งหมดนะครับสามชิ้นงานด้วยกันนะครับ ก็หวังว่านักศึกษานะครับที่ได้เข้ามาดูตัวอย่างผลงานของเพื่อนๆนี้นะฮะก็น่าจะได้รับแนวทางนะครับเป็นไอเดียในการสร้างสรรค์งานเขียนของตัวเองในส่วนของ short paragraph writing นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปการบ้านคลิปนี้นะครับ case study ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ